แต่ว่าถือเติบอยู่ ดีกว่าอยู่ซื่อๆอยู่หรอกเอ้า ปลาหมอคางดำมาหอเหล่าแล้วไปอยาก ถือว่าได้หลายเติบอยู่เด้อสบายดีทุกคน ไปที่นี่เฮาก็สิพยายามมองนะ สิถือที่จะได้ก็ทารุณทำเงินกันทุกคน ไปยามมองแล้วทุกคนบัดนี้ บอนใส่บ่คักบ่ได้แต่ว่า มันบ่มีบอนใส่นะบอนใดก็มีแต่คนใส่ เอ้าแต่ยามันโอ้ทุกคนมาแถวนี้ แถวนี้กับท่วมเบิดนะแถวบันไดนี่ นี่บันไดหัวเขาเจ้านี่ น้ำมันขึ้นหลายกว่าเก่า ไปถ้าสิข้ามได้บ่นี่ อ๋อ เอาไปเลย กิบอยู่นี่เขาก็บ่ได้ใส่นะทุกคนเพราะว่าน้ำมันหลาย ใส่ก็ บ่ถือเขากู้ไว้นะ โอ้น้ำแห้งนะทุกคน โอ้ ขนาดในนี้ก็ยังเพียงเอิกเลย ในครัวจักสิทำได้นะ เอาลุยเลย ครัวอยู่นี่ บ่เพียงเคาะบ่เนาะ น้ำมันหลายแท้ ทุ โอ้ย แซ่ละขัว อืม น้ำ อ๋อแค่นี้แต่มันบ่แห้งพอบ่ได้นะทุกคน ถ้าว่ามันแห้งเนี่ยโอ้ยจังบ่อยู่เลยมันเพียงข้อเลยเด้ ฮึ นี่ อุ๊บอุ๊บอุ๊บ อุ๊บโอ้ย ตกขุมอยู่นี่แหละ อุ๊บ โอ้ย ต่อบ่มานี่ ไปเลย เจ้าขยามเบิดแล้วไปจากมองก็ได้ มาหอดมองเฮาเลยเด้ เป็นได โยคืออยู่ได้อทุกคน นี่ คืออยู่คืออยู่ โอ้กระปูกับพวกกระปูนะตัวนี้ตัวมันสอ นี่ อ้าวขาดอยู่ขาดอยู่ทุกคน แต่ว่าปัญหากระปูนี่ก็พอแห้งนะพวก นี่ เข็ง แต่ว่าน้ำแห้งนะอยู่นี่ ตัวเดียวนี่ป่ะ นี่สอง โอ้มันถือตัวคำนะทุกคน นี่ เน่าเบิดนะ แต่บ่เน่าดอกมันตายไปนะ ถืออยู่ นี่ ปลาขาว ถือว่าโอเคอยู่ทุกคน ถืออยู่ นี่ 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 พอได้ปลดอยู่ นี่ แต่ว่ายังบ่ทันเห็นปลาดุกนะ อ๋อ น้ำถือว่าแห้งเติบ นี่ นี่ โอ้ คืออยู่ คืออยู่พี่น้องคืออยู่ปลาคอ น้ำมันปิวนะมองเขา น้ำแห้ง เริ่มอยากถือไปได้ โอ้อยากถือเลยแถวนี้ถือแต่แถวน่ะ ถือแต่แถวนนๆจะหน่อยนะแถวนี้บ่ถือเด้ โอ้แปลกแถวนี้บ่ถือ น้ำแห้งแถวนี้ อืม แถวนี้บ่ถือเว้ย ถือแต่พอตัวเดียวอยู่ มองตอนนั้นแหละบ่มีไม้สัก น้ำสิเอาไปฮะเดี๋ยวมาเบิ่งเฮายามล้างแหลกทุกคน ว่าเราได้หลายไปได้ นี่นะ ล้างแหลกเฮา ก็สมควรเติบอยู่เอา พยายามด่างที่สองเขานะ เป็นมองใหญ่นะป่ะนี่มองโปะนะ ตัวนี้เป็นมองสี่เดี๋ยวมาเบิ่งด่างที่สองทุกคน ตัวนี้เป็นมองใหญ่นะ เฮ้ย ถึกเลย ถือเลยตัวหนึ่งทุกคน น้ำไหลแห้งนะอยู่นี่แล้วบ่ส่งสิถือนะ โอ้ยหัวนี่บ่ส่งสิถือแล้ว มิดนะ ตัวที่สอง สาม ตัวที่สาม เบิด คือบ่ถือแล้วมัน ตัวที่สี่ทุกคน นี่ เอ้ยสี่ ยามแต่เพิ่นมานะ ห้า หกปะปะ หกเจ็ด เจ็ดแต้มละ บ่ถือบัด แล้ว เจ็ดแต้มแท้เบิ่งส่ง เห็นอยู่นี่แปดตัว แปดนะ เก้าตัวนี่ เก้าแต้มเก้าแต้ม ยังมีต่อยังมีต่อยังไม่ทันสุด น้ำนี่ บ่อน้ำแห้งๆเรียกถือไปได้ สิบ สิบเอ็ดตัวนี่ เห็นเห็นขาวๆสิบสอง สิบสองแต้ม เบิดแล้วปะ ยังดึงอยู่หยุดหยุดอยู่ ป่าบ่ตัว มาถือไปตัว ที่เป็นเบิดสำเนียนะ โอ้มันดึงอยู่พี่ นี่ตัวนี้ สาม มองยาวนะประมาณสามสิบเมตร เรียบร้อยถือก่อน ถ้าเบิ่งอื่นสาวอีกแล้ว ว่าจังได นี่บ่ถือละ เอา เดี๋ยวว่าสำเนียงนะทุกคนเดี๋ยวสิเอาก่อนยามแล้วก็เมื่อเลยนะทุกคนอย่าน้ำมันลายเมื่อบ่ได้นะ อย่ามัน ท่วมหัวนะหันเมื่อบ่ได้เด้ ยังมาเบิ่งสองล้าง ได้หลายเติบอยู่ทุกคน นี่นะ เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่เพื่อนบ่ได้สิเทเบิ่งนะ มาสนอยู่นี่ นี่ นี่ เรียบร้อย โอ้น้ำแห้งมานะทุกคน โอ้ คันว่าสิเลาะเอียงป่าอย่าน้ำมันหลายนะก็เลยเฝ้าเมื่อ โอ้พอดีเพียงคอแล้วทุกคน นี่ อ่ะทุกคนมอเทือนแล้วนะ เดี๋ยวมาเบิ่งป่ามองเขานะว่าได้หลายไปได้ นี่ เดี๋ยวได้เติบนะทุกคน มองซองด่างนะอันนี้มันบ่ถือปานใดนะทุกคน ถ้ามันถือหัว เอาถือว่ามันเติบอยู่สนิทกันละ นี่จะพังไหว เอาสบายดีตอนเช้าอีกทีนึงทุกคน วันนี้ก็จะไปยามมองก่อน โอ้ว่าน้ำลดหรือยัง ถ้าลุ้นน้ำเบิ่งน้ำกันทุกคนว่าสิถือหรือบ่มองเทียงใส่ เออบกเติบแล้วนะทุกคนน้ำ เมื่อคืนนี้ฮอดพี่ โอ้ไล่ไปฮอด บ่บกง่ายได้มื้อนี้เบิดมื้อ มาไต่ขัวตอนนี้แหละเมื่อคืนนี้เกือบฮอดข้อ พอดี เลยเอิกมาจะหน่อย น้ำ พอดีเพียงนี้นะเมื่อคืนนี้ น้ำ นี่ อันนี้ อันนี้เพียงแอวนะทุกคน ไม่เพียงแอวนะเพียง เกือบเกือบแอวเมื่อคืนนี้เพียงพี่ เกือบเป็นฮอดข้อเมื่อคืนนี้ มาเนี่ยโอ้ ฝนมาอีกเลยยังมาเช้านะ เสียงคนนี้ เออ โอ้ มองเขาบ่ส่งสิถือเพราะว่าน้ำมันแห้งมันปิ้วนะทุกคน มันอยู่เทิงนะ เขาบ่ได้ใส่ลวงคือเขาเจ้าเขาเจ้ามีไม้ซักๆๆมันบ่ปิ้วเด้เขาเอาลงจำนะ ส่วนเฮาเฮาบ่ได้มาเฮ็ดไว้นะทุกคนเพราะว่ามัน มันบ่แม่นหน้าเฮานะ อันนี้เป็นหน้าเขาเจ้าเขาเจ้าเฮ็ดไว้ ใส่ ถ้าสิขอใส่น้ำเขาก็ต้องมาเฮ็ดเอาเองนะทุกคนมาทางบนใส่เองนะ เราเฮ็ดไว้ เวลาฝนตกหรือจะได้ก็มาใส่ได้เลยไม่มีไผห้านใส่นะบน ของเฮาแต่ว่าเขาทอกหรือว่าเขา ออกไปแล้วนี่ เรียบร้อยนะเน่านะถ้ามันล่มเลยบ่ บ่เป็นตาเอาเลยนี่ อันนี้มันอาจจะบ่ทันล่มนะทุกคนเพราะว่ามันสูงไปได้ ลงเอาถุงยางมานะทุกคน เพราะว่าเขาสิกู้หม้อออกมาเลยนะ เขาว่ามันถือกับเมื่อปลดอยู่เฮือนพุ่นแหละ แต่ว่าสิใส่ปลาเลยบ่ ใส่ปลาเลยก็บ่ต้องสิถือนะเพราะว่ามันเบิดฝนเลย ถ้าว่ามันตกอีก ก็อยากจะเอามาใส่ใหม่นะ ใส่บองบองไม้ไปนี่บองเก่าคือบ่ต้องสิถือ เมื่อคืนนี้ก็ยังบ่อยากถือไปได้นะ น้ำนี้ถือว่ายังหลายนะทุกคนเมื่อคืนนี้นี่ฮอดพี่เด้ นี่น้ำ คืนนี้ อันนี้บกเติบเลยเด้ ถ้าว่านั่นไปใส่อยู่พูนบอล มันถ่วมหลายคือสิถือดีนะปลาดุกทางน่ะ แต่มันเป็นล่วงเขาเจ้านะทุกคนเด็กเขาเจ้าใส่อยู่ใหม่ ไปใส่อยู่ สุ่มสี่สุ่มห้าบ่ได้เด้ เดี๋ยวเบิ่งมองฮะ ถือก็ได้ โอ้นี่ปัญหาที่มันบ่ถือ นี่ทุกคน อยู่ถึง บ่ถือ สองโตกระปู ปูเลยนะมันบ่ถือตัว มันบ่มองบ่ได้ลงหลุมเด้มันอยู่ถึง บ่ถือ นี่กระปูบ่ต้องห่วงอันนี้มาอยู่ในนี้นี่บนอื่นให้ครับ นี่ปลามันลงพื้นนี่มันบ่ถือ นอกจากว่าน้ำลายอะไร โอ้เดี๋ยวนี้ต้องมาปวดมองอยู่เฮือนพู้นแหล้ว แต่เก่าบ้า น้ำไม่แน่ไหน อืม ข้าพเจ้าญี่ปุ่นบ่ต้องห่วงแต่ของเขาเจ้านะนี่ หน้าเขาเจ้าเขาเจ้าก็ใส่นะทุกคน เอาใส่ตามคันหน้านี่แหละเพราะว่าปลามันลงนะน้ำมันลายก็คือสิ ถือแต่อันนี้มันหญ้า บ่ถือเจ้า จะได้ อืม ปลาปลา ตัวหนึ่ง โอ้ มาเป็นจังซี่ ถือว่าไร สอง สามนี่น้ำอ่าง ถึงปลาไปสูงถือ ทำไปต่ำๆ นี่ ถืออยู่ป่ะเท้า ถืออยู่ป่ะ บ่ถือป่ะ โอ้แต่เก่าแถวนั้นแรงสิถือ ปลาประทันลงมาจาก น้ำลายผมจาก ลายผมก็บ่ถืออีกเนาะโอ้ เอา ชุดเลยคนคือว่าซ้ำนี่แหละบ่ถือ เอาเดี๋ยวจะกูเอามองนะทุกคน เขาใส่กับห้าใส่บงไม้ไปแหละ ทีนี้มันหญ้ามันลายนะ น้ำมันก็ลงแน่เลย คำออกไปใส่อยู่หน้าเฮาเนี่ยโอ้คักนะทุกคนน้ำมันเสือกมันขึ้นนี่ถือปลาดุกบ่เห็นพ่อโตเลยปลาดุกนี่ แต่ก็ปลาดุกนึงบ่ นี่มันบ่แต่เก่าแล้ว ถือว่าสองสี่ หก แปด ประมาณสิบโตบ่อยากคุ้มไปเลยนะ บ่ถือนะแต่เก่าเฮาใส่แต่ละปีนี่สุดหม้องนะทุกคน ใส่อยู่หน้าเฮานะ จังว่าแล้วแต่ละปีแต่ละปีมันบ่คือกันแต่เก่าป่าปีนี้คือสิหลายนะ แต่ว่ามันบ่ทันลงบ่ พอเฒ่าเราก็ว่าบ่ถือปานใดนะ แต่เก่าลวงเราแล้วแฮ่งสิถือแท้นั้นน้ำมันเลิกนะ อันนี้เฮาใส่แต่คันเทนาน้ำมันตื้นๆซื่อๆนี่ เอาพยายามล้างตัวนั้นอีก ทุกอย่างก็บ่ได้เอามาบัดนี้โอ้ยมันสอ ไปขอทุกอย่างนะผู้เฒ่า เป็นได้ได้มองจ้ะ น้ำบก มองตัวนี้เป็นมองสีนะทุกคน ป่ากลางๆ โอ้ ดังเป็นได้ แค่นี้นี่โอ้ถือนะทุกคนตัวนี้ คือจะถือกว่าดังนั่นอยู่เพราะว่า นี่ ถ้าว่าเขาดูดีๆเขาเอายาออกคักๆนะทุกคนเอาเป็นแป้นในขณะนี่ใส่ถือดีนะ อันนี้มันบ่ลงหัวหลุมนะทุกคน มันอยู่ถึงจริงๆมันก็บ่ถือนะ นี่ น้ำมันหลอดไปได้นี่มันบ่ถือ ต้องใช้ว่าน้ำลายน้ำอ่าง ถือแต่เทียนไปสูงนะนี่แต่ไปสูงไปนี่ถือ อืม ได้ ถือว่าลายนะ วันไหนที่มันลงหอลมก็ถือนะตีนมันหอลม นี่ ออกเลย ฮะ อะไรยังถืออยู่เด้อ นี่ โอ้ ยังยังมาเกี่ยวอยู่นี่ โอ้ นิดหน่อยครับ โอ้ ป่าเอ่อมองอยู่เทิงเดี๋ยวไม่จะถือ น้ำหลอด พื้นมอง ถือถือแต่ตัวไปถึงแต่เมื่อคืนนี่พอแล้วนี่ น้ำมันอัง ก็ถือว่า ถืออยู่แต่บหลายนะทุกคน สองแต้มอยู่นี่ อึ๊บ เดี๋ยว สุดนี้นะ นี่ เพราะว่าน้ำมันบ่แห้งใส่แถวนั้นคือสิถือ เพราะว่าเขตนั้นมันน้ำ ล่วงปลามันไปนะส่วนแถวนี้แค่แค่น้ำมันอันนั้น ยัง น้ำมันอยู่ขึ้นมามันเรืออันมันเรือหัวมันหล่นมา ขนาดหาแต่เก่าก็ถือคือกัน เชื่อแต่ว่ามองเฮามันอยู่เทิงนะ มันบ่ได้ลงหลุม ถ้าเอาเกลียวมาเกลียวเกลียวยาวเอาดีนี่จิกลงกะคักนี่โอ้ถึกนะทุกคน แต่บ่เห็นปลาดุกนะรอบนี้แต่เก่าปลาดุกหนู อืม อืม มันปลดอยู่เหือนพุ่นแหละมันยากหลายอยู่นี่ สุดมองบัดนี้ แต่ว่าถือ เติบอยู่ดีกว่าอยู่ซื่อๆอยู่ดอกเอ้า สองสี่ หกแปดสิบสองโอ้ลายอยู่ตัวนี้ลายกว่าดังแรกนะ ถือว่าซื้อปลากิน แต่แสนหกนะ แต่เราบ่ได้กินเพียงส่ำนี้นะเรายังมีกินอีกได้เทื่อหน้านี่ บ่ได้จบเด้ เมื่อทุกคนบัดนี้ ทุกอย่างกับไปเอาในคันเทนานะ เขาถิ่ม เขาไปยุ่ยๆไว้หันก็เลยโอ้ โซ่เข้าค้างนะทุกคน มันขาดนะก็เขาสิถิ่มเห็นดิ มันขาดข้างนี้พอได้ใส่ ดีกว่าเขาสิหิวตรงเตงตรงเตงเมื่อจะละเกาะหันเกาะนี้ ใส่ทุกอย่างบ่ได้เกาะหยังนะ อ๋อ ถือว่าสมควรเติบอยู่ โอเคมาปลดอยู่เฮือนไปแล้วทุกคน สอนเขาเจ้าทุกคนเบิ่งสิลองเบิ่ง มันถือบ่เลยจะได้ แต่ว่าน้ำมันอันนั้นนะ ถือปลาดุกทุกคน เออนี่ มาออกเลยนะอันนี้ปลาดุก นี่ ถือปลาดุกตัวมันมองเอาบ่ถือนะ มันมักไปในนี่เลย แต่เขาเจ้าคือกัน เบิ่งตอนพอเฒ่าเราเฮ็ดอยู่นี่นะเมื่อวานนี่ มันเอาไปเบิดนะ เว้นเลย ยาละหญ่ายนะหญ่ายไปใส่อยู่พุ่นนี่เด้หายยังเลยนี่
แม่งจะข้าม
โอ้ ถือจะว่ามองจ้ะ
โอ้จะใครเตะถือกี่ดอก
โอ้
คือมันบ่ได้ออกไม่ยาม
ใส่ใส่อยู่หันบ่
ฮะ
จะใส่อยู่หันบ่
อยู่ไปใส่อีพอไปยามเพิ่น
อ๋อ บ่ถือก็ได้นะของข่อยก็ได้
ใช่หน้าเหรอ
เด้ใส่ดูหน้าพระเฒ่า
โอ้
นี่บ่ทันเราออกซำนะ ไม่เอาอยู่เฮือนพุ่นแหละ ใส่ท่านี่คือสิถืออยู่เนาะนี่หน้าเหือเขาจะเนาะ
ถือแล้วขนาดมันบ่แห้งใส่ตามอยู่ถืออยู่
เออ
อืม
อันนี้น้ำ
เทอราปีบ่ใช่เท่านี้สิ
แม่นหั่นแหละ
หันกาปลาเขาตี
แม่นหั่นน่ะมีแต่ปลาเขาเขาเจ้า
เดี๋ยว ลายเต๋อบ่
นะสิหลายหยัง
โอ้ หูปะปะคุณ
อ่ะ
อิหยังสิว่าบ่ลายมองจักด่าง
สอง <laughs> มอง ระดับสามสิบเมตรพอ
อ๋อก็เอาแล้วเอาซ้ำนะ
ใส่ของเจ้าบ่ถือปะ โอ้ โอ้ก็ถือว่าเอาแล้วเนาะ
อืม
ดีกว่า อยู่ซื่อๆอยู่แล้วล่ะ ผมมีวี่แววที่สิ บก หรือว่าสิเศร้าพ้นนี่ก็ได้ มาเรื่อยๆเอาไปมาสร้างมอง อาบน้ำอาบในให้มันดีๆแล้วก็มาใส่ใหม่นะ แต่บ่ฮู้ว่าสิใส่เขตใดบ้านี้ สิเลาะเบิ่งทางเทิงพุ่นแหละเพราะว่านะ แต่ว่าครัวนี่มันคล้ายๆกับมันนิ่งนะตอนมันใหญ่ ยางแบบเต็มตีนเต็มยาง นี่สั่นจำหนึ่งมันบ่ได้อันนั้นนะ บ่ได้ติง ครัวนี่ คักนะ เป็นครัวใหม่ ใหม่จิกทุกคนกกจิกนะ กกหลอนแข็ง หลายปีนะเขาว่าครัวตัวนี้ เมียเขาว่าแต่แต่เพิ่นยังน้อยๆเพิ่นเกิดมาก็เห็นรถครัวตัวนี้ แสดงว่า โหดหมายจะว่าไม่ยุ่งบ่จัก ถือปะ
พยายาม
ทรยามใช่ปะนี่
เออยามไปแต่เช้าอ่ะ
ถืออยู่ปะ
เออได้อยู่
โอ้โหเมื่อคืนนี้มาความในน้ำเพียงข้อ จักมาแต่ไสเนาะ
โอ้ยมาหลาย้
โอ
มาหลายแป๊บเดียวมันมา
มื้อนี้เบิดมื้อแล้วเนาะ
เออมันมือเลย
น้ำมันลงอยู่ที่แต่เก่าถืออยู่บ่
คือคือ ถ้าน้ำเต็มพังเมื่อไหร่ขนาดเลยคือ
โอ้ คู่มาแล้วเด้มันบ่ถือปานใด พอได้แก้ไขอยู่ดอก
เออเขาได้ปี
เออพอได้ปีอยู่
น้ำมันไหล
ยามหรือว่ามองนะฮะ
จะมองมันมันเลี้ยว มองเขา
มอง พอดีสันๆเนาะเขาไม่ค่อยใส่ทับเลยเจ้าสิดีปจัก
โอ้แต่ทับเลยมันไม่ได้มายาน้ำทิ่มเลยใช่ไหม
โอ้ อ๋อเทือนเลย โอ้ ตื่นมาเฮ็ดกับโทรศัพท์แล้วเนาะบักหลานนี่ โอ้
โอ้ตัวเล็กมากเหรอ
โดยพอได้ปลา นี่ นี่พอได้ปลากินบ่
กิน
ถือเฮ็ดหยังล่ะโทรศัพท์จนมันตกถึงน้ำจ้ะ บ่ได้เบิ่งถือซื่อๆก็มีแฮงเฮ็ดหยังแฮง
ฮะ
เฮ็ดหยัง
เก็บเอาผักไข่
โอ้มันสิแซ่บอยู่บ่ล่ะ
แซ่บและเหนียวบักฮานก็เหนียวบักมีอยู่ในนี่
เก้อ นั่นก็เฮ็ดเนาะ
เหนียวบักฮานก็บักมีแล้วมีเหนียวไผ่ดอกอยู่นี่
อือ ฮะ
You know what it would be.
โอ้ยเดี๋ยวสิปลดเอาปลาออกก่อนเดี๋ยวจะเอาขี้เหนียวออกน้ำหลัง สองด่างเลย อ้าโทษ มันปลาหมอคางดำปะจ๊ะ
บ่เด้อบ่เด้อแกล้งแล้วเลยได้ บ่กินบ่
นี่ คางมันดำๆปลาหมอคางดำมาหอเหล่าแล้วปะจ๊ะ เอาเลย
กินแล้วบ่
เอามาแล้วนะพร้อมที่สิต้มมันนั้น น้ำ ห่อนถา จะบอกกับพร้อมทอดแล้วนะ มาเล่าเมื่อได้ดับเมื่อนั้นแล้วได้ปลาหมอคางดำต้องห่วงดอกนี่ทุกคนปลาใส่หม้อเฮา ถือว่าได้หลายเติบอยู่เด้อ เมียว่าสิลงมาคอยอยู่ดูปลาอยู่นี่นะ ขึ้นกินข้าวกินน้ำนี่เพื่อแกงปลาจ้ะ
จ้ะ
แล้วแล้วบ่นี่
บ่บ่
เยอะ
ทันแล้ว
ยังแล้วตัวนะ
ปิ้งกระปูให้ลูกชาย
ปิ้งกระปู โอ้ปิ้งกระปูให้ลูกชาย
จ้ะ
เอาโทษมานี่เฮาก็สิกินข้าวกินน้ำก่อนนะ เมียแกงปลา สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ทุกคนจะได้กระทาติดตามกันคลิปต่อไปนะ โอเค